นี่หล่อน ร้อยดอกไม้เป็นรูปอะไร ฉันบอกว่าให้ร้อยเป็นรูปกระแตนี่มันกิ้งกือหรือถึงได้ทั้งบิดทั้งเบี้ยวเยี่ยงนี้
ก็มันทำยากนี่เจ้าคะ
อ๋อ นี่ จับดอกไม้ยังไงเนี่ยช้ำไปซะทุกดอกเลย
แม่ออนคงไม่เคยเรียนร้อยมาลัยนะเจ้าค่ะ
ไม่เคยฝึกไม่เคยหัด แล้วต่อมาหล่อนเรียนอะไรหรือ
ก็เรียนเยอะอยู่นะเจ้าคะเรียนเป็น10 ปีเลย เลขเคมีฟิสิกส์ชีวะถ่ายภาพ graphic design marketing ก็เคยลงเรียนนะเจ้าค่ะ
วิชากระไรของหล่อน ฟังแล้วพิกลพิกล
คุณออนเธอเขียนอ่านภาษาฝรั่งได้คล่องนักเจ้าค่ะ
จริงหรือ แล้วหล่อนเรียนมาจากที่ใด
เธอเรียนเขียนอ่านจากที่เรือนของเธอเจ้าค่ะ
นางแช่ม เป็นอย่างไรเล่า ข้าหลวงใหม่ของข้าเจ้าสอนร้อยพวงมาลัยไปถึงไหนแล้ว
ยังไม่ได้แม้กระทั่งปลายหางกระแตเลยเพคะ นี่กำลังพูดว่า แม่อ่อนน่ะเขารู้หนังสือฝรั่ง
งั้นหรือ เจ้าพูดหรือว่าอ่านได้เล่า
ทั้งสองอย่างเพคะ
ดีจังเลยนะเจ้าคะคุณออน เสด็จท่านก็เลยให้คุณออนสอนหนังสือข้าหลวงในวัง
ฉันไม่เคยรู้เลยว่าผู้หญิงสามารถเรียนได้ด้วยคิดว่ามีแต่ผู้ชายที่เรียนหนังสือได้
มิใช่เยี่ยงนั้นหรอก ตั้งแต่แผ่นดินที่แล้ว เจ้านายกับข้าหลวงก็ได้ร่ำเรียนหนังสือกับครูในวังนี่แหละ จนเสด็จย้ายมาอยู่ที่พระราชวังเดิมนี่แหละ ถึงได้ห่างหายไปบ้าง
เจ้านายท่านน่ะโปรดคนรู้หนังสือ ยิ่งเสด็จพระราชธิดาองค์ใหญ่แล้วล่ะก็ แม่ออน รู้หนังสือเยี่ยงเนี้ยเรื่องการฝีมือก็คงไม่ต้องใส่ใจแล้วกระมัง
ไม่เจ้าค่ะยังไงฉันก็ยังอยากให้คุณแช่มสอนอยู่ดีเจ้าค่ะ
หล่อนอยากจะให้ฉันสอนอะไร
ถ้าอย่างนั้น สอนฉันทำกับข้าวได้ไหมเจ้าคะ
ดังมนตราพาเราพบกันดลให้ฉันได้มาพบ